สวัสดีครับผม มาพบกับผมนะครับนายสีหนุ่ม หน้ามนคนเล่นเกมนะครับผม วันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมฟีฟ่าออนไลน์ 3 นะครับ ซึ่งเป็นเกมฟุตบอลที่ผมติดตามมา 2-3 ปีแล้วครับ และวันนี้นะครับมีกิจกรรม เติมการีนาเชลแลกกับ ของรางวัลที่เขามีให้ก็คือแพ็คเงิน 2 ล้านนะครับผมแล้วก็ แพ็คนักเตะคัด 30 ชื่อนะครับผม ปี 2014 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับผม เขาบอกไว้ก่อนแล้วผมไม่ค่อยได้ของดีๆอะไรเลยนะครับ ก็ <laughs> อยากให้ GM ให้ของดีๆกับผมบ้างนะครับผม แต่ผมว่าเขาคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับ เติมมา 50 บาท แล้วได้ 2 ล้านนะครับผม โอ้ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เอาครับ มาดูเลยนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 16 ล้านนะครับ เมื่อก่อนเป็น 20 กว่าล้านนะครับ เดี๋ยวนี้ราคาตกนะครับ เอาครับไปดูเลยดีกว่าครับ แสงมาก็คุ้มแล้วครับ แพ็ค ส่วนมากมันไม่ให้ของดีๆหรอกครับ นอกจากแพ็กเกจเป็นแพลตินัมอะไรพวกนั้นนะครับ ก็มาลองวัดดวงกับกล่องเอานะครับ กล่องประจำเดือนตุลาคมนะครับผม ผมซื้อมา 5 กล่องนะครับ เป็นการทิ้งทวนคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ E08 1 ชื่อนะครับ อยากได้ 80 ล้านก็ได้มาได้หมดเลยนะครับ โอ้โห 200,000 กับ 150,000 หยุดหยุดหยุดแป๊บนึงครับ โอ้โห ก็ โอเคครับปานกลาง ได้มา 200,000 3 ใบ 150,000 อีก 2 ใบ อันนี้เป็น 600,000 ประมาณ 900,000 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ สำหรับ การเติมครั้งนี้นะครับผม เอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ